แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 36 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 9.9 การสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ ข้อ 1 สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามตัวอย่าง ตัวอย่างมีให้นะคะ ฟ้าแดง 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 นะคะ เราก็ต้องให้เหมือนกับแบบนะคะ โดยต้องใช้สีให้เหมือนด้วยนะคะ ก็จะได้ฟ้าแดง ฟ้าแดง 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 ต่อไปนะคะแบบเขียวแดง เขียวแดง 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 เราก็ต้องสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีก็จะต้องเหมือนกับแบบก็คือ เขียวแดง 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 ข้อ 2 สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามจินตนาการ ให้ดูตัวอย่างจากข้อ 1 นะคะ ก็คือเราจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ จะใช้สีอะไรก็ได้ให้เป็นแบบรูปตามจินตนาการของเรา เราสามารถวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ สี่เหลี่ยมก็ได้สลับกันไปนะคะ สี่เหลี่ยมสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองสีเขียวแบบนี้ก็ได้นะคะ วาด อีกแบบหนึ่งจะเป็นอะไรรูปวงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง